สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องวันนี้มีตำลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะผู้ใดรอแนวทางตำลาวก็กดติดตามไว้เลยเนาะค่ะมีผู้ใดใจดีสิเลี้ยงกาแฟยายไพบ่เนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เนาะมาเว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงยายไพสิมักบอกตลอดว่าเลขเด่นแอดมะยมแดงชอบเขาเนาะจ้าเลขวิ่งเพิ่นเนาะจ้างวดนี้เพิ่นเด่นเจ็ดว่าซั่นค่ะพี่น้องเก้าเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดเน้นๆคือศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดและแปดเก้าเจ็ดแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาครบน่าจะเป็นแนวทางของเอ่อบ่าวผู้ไทยเนาะค่ะเนาะเอ่อบ่าวไทยย่อเนาะจ้า ไปบ่าวผู้ไทยแล้วพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าสถิติเพิ่นเข้าดีเด้พี่น้อง งวดนี้มาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาแปดสามห้าหกสี่ แปดสามห้าหกสี่มาครบสามโตบนค่ะพี่น้องคะอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้ะ อ่าส่วนมากก็บางครั้งก็จะหลุดเนาะค่ะงวดนี้ให้มาหลายแน่เนาะค่ะก็หาโตพี่น้องก็บ่ถือว่าหลายเพราะว่างวดก่อนหลายอยู่หลายอีหลีงวดก่อนเนาะจ้ะแต่ก็เข้าของเพิ่นเนาะแต่ว่างวดนี้ พี่น้องหาเลขวิ่งที่ดีจับเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะจับวินได้เลยเนาะเอาหกไว้หลักร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เอาหกหกกับชนหาหกชนของแอลเดนเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะ สองตัวบนอาจารย์ยื่น สองเน้นๆมาเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับดับบนแนวทางของเทพบรรลือเนาะค่ะเทพบรรลือดับงวดนี้ดับบนดับเก้างวดที่แล้วดับหนึ่งเอาอยู่งวดนี้ดับเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับแอสตางเนาะจ้ะแอสตางบอกว่าดับงวดนี้ สองตัวเทิงเจ็ดไม่มาเนาะค่ะ จากแนวทางเลขดับสิบหน่วยบนแอสตางเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบอกว่าคิดค้นเนื้อค้นพบว่าสั่นจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเลขเด่นอยู่ที่ว่าสั่นหนึ่งสองสามเนาะจ้ะเอ่อ เพิ่นบอกว่าศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่ง เก้าแปด หนึ่งเจ็ด แปดสอง เป็นตัวเด่นเนาะค่ะเนาะก็เอาพิจารณาเป็นแนวทางแคปหน้าจอไปดูได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสนะจ๊ะ สองตัวล่างแอดพฤหัสเนาะค่ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่งและแปดสองสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอ่อหนึ่งมิถุนาว่าซั่น หนึ่งมิถุนาเพิ่นบอกว่าสองตัวสามตัวสามตัวบนเนาะพี่น้อง หกห้าแปด ห้าแปดเนาะจากข้างล่างเน้นสี่ห้าห้าสองกับห้าแปดเป็นตัวรองเนาะค่ะ อ่ะมาแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยแต่ว่ายายไปสีบ่ได้รู้จักชื่อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เด่นล่างแอดวูดว่าสั่นพี่น้อง เด่นอยู่ที่สี่และห้าว่าสั่นสี่หกห้าเจ็ดเน้นๆคือห้าแปดกันห้าหนึ่งจากแนวทางของแอดวูดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อเพิ่นให้มามาเบิ่งว่าเพิ่นให้มาตัวใดเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้าได้พี่น้อง เก้าศูนย์สามว่าสั่นมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าแม่งปอหน่อยว่าสั่น แม่งปอหน่อยว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มาเนาะจ้ะห้าแปดแปด ห้าสองแปด ห้าแปดเก้า ห้าสองเก้า ห้าแปดศูนย์และห้าสองศูนย์งวดที่แล้วเข้าเก้าศูนย์สามตรงๆเลยพี่น้อง มักกะจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเออ เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ เลขเด่นล่างเพิ่นเนาะจ้ะ งวดที่แล้วสิบล่างเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าแปดเก้าศูนย์มาเก้าเนาะจ้ะสิบล่างงวดนี้ห้าหกเจ็ดห้าอ่าห้าสองหกสองเจ็ดสองเท่านั้นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้สองมาหลักหน่วยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าของแอดมินโยเนาะจ้ะ ชุดร่างตรงว่าสั่นงวดที่แล้วเพิ่นเข่าเก่าเก่าได้พี่น้องงวดนี้เพิ่นฟันแอดมินโยฟันอ่าวีละโยเนาะค่ะฟันแปดสามล่างมาตัวเดียวค่ะงวดที่แล้วฟันเก้าเก้าเนาะจ้ะงวดนี้ฟันแปดสามล่างตัวเดียวจากแนวทางของแอดวีละโยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นล่างมาตัวสามแปดห้ามาตัวใดตัวหนึ่งงวดที่แล้วเก้าศูนย์สี่มาเก้าเนาะจ้ะงวดนี้สามแปดห้ามาตัวพี่น้องจ้าอ่าพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์รับแร่เนาะค่ะมาครบบนว่าสั่นพี่น้องจ้ามาเบิ่งค่ะเพิ่นเน้นบนให้เฮาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์หนึ่งกับเก้าหกศูนย์เนาะจ้าข้างล่างห้าสาม ห้าหกแปด เก้าแปดและสองสามเนาะค่ะอาจารย์รับแร่ว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นล่างเพิ่นเนาะจ้ะพิจารณาเป็นแนวทางเด่นบนสูตรสี่กับสูตรห้าเนาะจ้ะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะสูตรห้าอยู่ที่แปดและศูนย์สูตรสี่อยู่ที่หนึ่งและสองก็ลองจับเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะคนล็อกเลขว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนเดินดีงวดที่ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้างวดพิษสี่งวดว่าสั่นพี่น้องจ้าจากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เลขสิบหน่วยบนของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดกัปตันเนาะจ้ะเด่นบนแอดกัปตันเนาะจ้ะห้าหกเจ็ด ห้าหกนี่ชนกับแนวทางของแอดละเด่นเนาะพี่น้องเนาะแอดละเด่นแล้วก็เด่นห้าหกเนาะค่ะเนาะรอสรุปอีกรอบหนึ่งเนาะจากของแอดละเด่นแต่ว่าแอดกัปตันเราเพิ่มเจ็ดมาชนกันอยู่ที่ห้าและหกกับแอดละเด่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตองเก่ามหาเฮงเนาะค่ะตองเก่าบอกว่าสามตัวอยู่ที่หนึ่งหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองและเก้าศูนย์แปด สองตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองกับศูนย์แปดจากแนวทางตองเก่ามหาเฮงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าเด่นลางสองสูตรว่าสั่นพี่น้องจากแนวทางของสายวิทยากรตำรวจเนาะจ้ะ สองสูตรสูตรอ่างวดที่แล้ว ชนเก่าว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า งวดนี้ชนหนึ่งเด่นล่างอยู่ที่หนึ่งงวดแล้วเด่นล่างอยู่ที่เก้ามาเก้าเก้าเนาะจ้ะงวดนี้เด่นล่างอยู่ที่หนึ่งว่าสั่นพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์สายวิทยากรตำรวจพี่น้องจ้า ชนกันกับแนวทางของแอดทิว่าเลยเนาะแอดทิว่าก็ได้หนึ่งมาเนาะจ้ะ ระวังเบิ่นหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าเลขสัญจรมักเบิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของชุด บนแนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าศูนย์เก้าหาอันเดอร์ว่าสั้นสามตัวอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสาม เอ่อ เก้าศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งห้า เก้าศูนย์ห้าเนาะจ้ะ สองตัวเพิ่นเน้นอยู่ที่เก้าสองศูนย์ห้าหนึ่งห้าและเก้าห้าเนาะจ้ะข้างล่างฟันสามเก้าเนาะพี่น้องสามห้าและสามหกเป็นตัวรองจากแนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายโดยแนวทางเลขวิ่งอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดที่แล้วเด่นศูนย์และหกมาศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้อาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าเด่นสองกับสามส่วนมากจะเป็นมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างอ่ะเนาะค่ะเนาะอันนี้เลขเด่นอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขูสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า